เบื้องหลังของพิธีกรรมอันค่ำคืนอันศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องขอบคุณพี่ๆกทมด้วยค่ะ ที่อยู่วัดแขกเขาบอกว่าขบวนแรกเลยอ่ะขบวนที่หนึ่งเลยอ่ะจะเข้าถึงวัดเที่ยงคืน นี่ยังไม่เที่ยงคืนเลย เบื้องหลังนะคะ พิธีกรรมในคืนอันศักดิ์สิทธิ์จะมีพวกพี่ๆเนี่ยค่ะ ที่มาทำความสะอาด เราซ้ายไหมเหรอ ไม่เราเดินมาฟุตบาทกันนะแจนเดินมัน เดินไม่ได้เหรอโอเค คุยกับคน มันน้ำรถขยะ แจนเดินบนฟุตบาทอะไรแล้วมั้งได้ไหมไม่ได้ อ๋อ เป็นไอ้นี่เลยเนาะ <laughs> เป็นวิลล่า ขนาดเก็บแล้วยังสวยอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวข้างหน้าไม่ใช่โรงพยาบาลจุฬาแล้วเหรอวะ ใช่ไหมข้างหน้าโรงพยาบาลจุฬาปะ
เหมือนเราวนมา
ใช่ อันนี้โรงพยาบาลจุฬาแล้วที่เราต่อ BTS มา อันนี้หล่นกันลม